คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ห้องเรียนที่พร้อม
ห้องเรียนที่ใช่
อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ
และอุตสาหกรรมดิจิทัล
เรียนรู้เทคโนโลยียุคใหม่ มาเรียนด้วยกันกับพวกเรานะครับ S-Curve อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เรียนรู้การเขียนโปรแกรมและการปฏิบัติงานจริง
และ New S Curve อุตสาหกรรมดิจิทัล สร้างสรรค์งานอย่างมืออาชีพ หู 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 เก่งจัง
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เรียนรู้เทคโนโลยียุคใหม่